สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผมขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆหมื่นท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกด Subscribe ให้กับบอยซังเพิ่มเติมนะครับผม โดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องต้นข้าว ศึกวันชิงทุน ศึกวันดวลเพลงชิงทุนนะครับผม กราบขออภัยนะฮะอย่าเพิ่งดราม่านะพูดผิดนิดนิดหน่อยก็จะดราม่ากันนะครับผม ตั้งแต่คลิปลง ไปพูดคุยกับพี่ศักดิ์ธีรศักดิ์น้ำเพชรนะครับอดีตพิธีกรพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ผู้ที่เคยคร่ำหวอดในวงการลูกทุ่งนะครับอยู่กับพี่พึ่งพุ่มพวงมา หลายหลายปีดีดักนะครับ ล่าสุดที่พี่คุยกับแกเนาะแล้วแกก็เป็นพิธีกรงาน รำลึกนึกถึงพี่พึ่งนะครับทุกๆปีนะครับก็ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์พูดคุย กันเยอะนะครับผมก็ตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับผมอาจจะส่งแค่หัวใจเนาะเพราะว่าเยอะมากครับขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็คลิปนี้ก็ มีพี่คนนึงบอกว่านะ เอฟ ซี บอกว่า ช่วงนี้ก็ต้องคุยถึงเรื่องน้องต้นข้าวนี่แหละจะไปคุยเรื่องใครอืม คนที่ จะดู ดูคลิปของผมเยอะที่สุดก็เรื่องน้องต้นข้าวก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านท่านหนึ่งนะครับท่าน ที่แนะนำผมนะว่าช่วงนี้ก็ต้องคุยเรื่องน้องเรื่องน้องต้นข้าวนะครับแต่แต่ละคลิปแต่ละคลิปมีคนดูเยอะมีคนติดตามเยอะเพราะว่าอย่าลืม เอฟ ซี น้องต้นข้าวหรือว่า เอฟ ซี นักร้องท่านอื่นที่เข้ามาดูผมนะครับหรือ เอฟ ซี ผมเองเนาะก็ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของใครก็แล้วแต่นะครับแต่คลิปนี้ก็คุยเรื่องของ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวเนาะที่มาให้กำลังใจน้องต้นข้าวโดยผ่านช่องทางของเอ่อคลิปของผมนะครับผมซึ่งผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่จะ ช่วย สื่อ สื่อสารนะครับ เกี่ยวกับวงการเพลงลูกทุ่งนะครับสืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งไทยนะครับผมเพื่อไม่ให้จางหายไปไหนเพราะว่ายังมีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่ ชอบฟังเพลงลูกทุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่นะครับของพี่พึ่งพุ่มพวงของพี่แอลยอดรักของพี่เสรีของพี่เป้าสายยันนะครับของพ่อไวยพจน์ของอาจารย์สอนเพชรสอนสุพรรณสารพัดนักร้องลูกทุ่งนะครับก็จะ ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเล็กๆเนาะที่จะ มาพูดถึงนะครับ เพื่อสืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งนะครับก็ไม่ได้อะไรมากมายซึ่งผมก็เป็นแค่หนึ่งในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยนะครับก็ซึ่งมันก็อยู่ ในเครือข่ายใกล้เคียงกันนะครับตลกกับนักร้องนะครับมันก็เป็นของคู่กันนะครับทั้งนักร้องลูกทุ่งทั้งตลกนั่นแหละนะครับแต่เผอิญว่าช่วงนี้นะครับที่น้องต้นข้าวนะครับได้แชมป์ไปหลายๆสมัยเนาะก็มีคนคอมเมนต์มาพูดมาคุยมาสารพัดมาที่จะมาคุยในคลิปของผมนะครับมาคอมเมนต์นะว่าเออบางคนก็ แต่หลักๆนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับอืมก็จะชื่นชมน้องนั่นแหละเพราะว่าน้องเป็นเด็กกตัญญูนะครับเป็นเด็กที่ มีความสามารถในด้านการร้องเพลงนะครับร้องเพลงเป็นธรรมชาตินะครับไม่มีการ แอปเสียง หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร เอ่อถ้าถ้าจะพูดแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะผมพูดไม่ถูกทุกคน คือ บิดเบี้ยวไปที่ที่เพื่อจะให้ตัวเองไปไปไปเหมือนคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมซึ่งน้องก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนั้นจะร้องเพลงของใครนะครับจะร้องเพลงอะไร นะครับก็ร้องใน ท่วงท่าของตัวเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะผมได้ฟังน้อง ได้ได้ฟังน้องต้นข้าวร้องเพลงแหล่นะโอ้โห คือเพลงแหล่เนี่ยนะผมจะพูดให้ฟังเลยนะทุกคนนะครับเพลงแหล่ก็นักร้องหลายๆท่านก็ร้องได้ดีทุกคนนะครับแล้วยิ่งต้นฉบับอย่าง พี่ทศพลหิมพานต์นายก แกยังเป็นนายกอยู่ใช่ไหมนายกสมาคม นักร้องลูกทุ่ง แห่งประเทศไทยนะครับแกก็ เออเออแกน่าจะเป็นนายกอยู่นั่นแหละนะครับล่าสุดนี้เนาะ ซึ่งแกร้องเพลงแหล่มาตั้งแต่สมัยแก เออแกเป็นเณรนะเนาะทุกคนนะครับแล้วก็คือแหล่แบบพี่ทศพลเนี่ยมัน ผมว่าหลายๆคนก็ทำเป็นนะแต่ว่าก็มีอีกหลายคนที่ทำไม่เป็นเออนะครับแต่ผมมองดูแล้วว่าเพลงแหล่ถ้าใครร้องได้แบบเหมือนลูกคอเหมือนเอ่อพี่ทศพลเนี่ยอย่างน้องต้นข้าวแล้วก็จะมีนักร้องอีกหลายๆท่านนะนักร้องลูกทุ่งนะครับอ่ารุ่นใหญ่รุ่นก่อนหน้านี้เนาะเขาก็จะร้องเออ อะไรเงี้ยโอ้โหผมทำไม่เป็นละแต่นี่ทำเป็นตัวอย่างเฉยนะครับอืมถือว่า ใกล้แกะนะครับผมก็จะมาบอกกับ เอฟ ซี ว่า ผมคุยเรื่องนัก เรื่องนักร้องท่านใดนะผมก็จะคุยในคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งเนาะอืมเราก็จะไม่ไปก้าวไกลนะครับไปเกี่ยวกับนักร้องท่านอื่นนะเพราะว่านักร้องทุกๆท่านก็มีความสามารถทุกๆคนนะครับความสามารถก็แตกต่างกันไปนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นวิธีการร้องน้ำเสียงล่องเสียงนะครับวิธีการร้องทุกคนมีเสน่ห์มีความสามารถหมดนะครับผมแต่ว่าน้องต้นข้าวที่ร้องเพลงแหล่นะผมได้ฟังดูเออคือตอนเนี้ย เขาเรียกว่าถ้าเป็นว่าวนะทุกคน ถ้าเป็นว่าวคือติดลมบนนะ อืม อยู่บนเนี่ยแบบปล่อยเชือก เอาเชือกผูกไว้ข้างล่างแล้วก็จะ ล่อนอยู่เนี้ย นะครับถ้าเป็นว่าวนะ อืมนอกจากเราไปดึงดึงลงมานะครับ หรือไม่ก็ตัดเชือกก็ลอยไปเลยนะตอนนี้ก็คือน้องยังเหมือนว่าเป็นว่าวยังอยู่แบบลอยเอ่อยังที่ยังที่ยังไม่ได้ตกลงมา เองอะไรเงี้ยนะครับลมยังมีอยู่ลมยังต้านอยู่ลมยังไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้น น้องต้นข้าวนะเขาทำได้ดีในระดับของตัวเขาเองแล้วก็พัฒนานะครับโดยมีครูนิวนะครับเป็นผู้ที่ คอย เขาเรียกว่าอะไรคอย support นะครับในเรื่องของ การ ร้องเพลงนะครับ การไปทำงานการรับงานต่างๆอะไรเงี้ยเนาะก็ ก็ก็คอยช่วยเหลือกันนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนาะ ยาวๆไปนะครับอืมบางท่านคิดว่าเออผมก็เห็น เอฟ ซี แต่ว่าไม่ได้มี เอฟ ซี คนอื่นนะ ก็ ถ้าผมพูดถึงนักร้องคนไหนก็จะมี เอฟ ซี ของคนนั้นเข้ามาก็กราบขอบคุณด้วยนะครับผมก็ อย่าอย่ามองว่าผมพูดอวย น้องต้นข้าวนะไม่ใช่นะครับผมไม่ได้อวยนะฮะผมไม่ได้ว่า ผมชื่นชม นะครับอวยกับชื่นชมมันคนละแบบนะครับ อืมอวยนึงก็อวยจนแบบ โอ้ยเวอร์วังอลังการแบบว่าโอ้ดีที่สุดอะไรนู่นนี่เนี่ยเราต้องเป็นกลางนะครับอืมเพราะว่าเพราะฉะนั้น ชื่นชมกับอวยคนละอย่างชื่นชมชื่นชมผมหมายถึง เรารู้อยู่แล้วว่าน้องมีความสามารถในการร้องเพลงแบบนี้เราก็ชื่นชมน้องชื่นชม ในความสามารถของเขาความสามารถพิเศษนะครับ มันก็อย่างที่ผมพูดไปหลายๆคลิปทุกๆคนก็ มีความสามารถเหมือนกันทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าวันนี้มันอยู่ที่จังหวะไงจังหวะโอกาสไงนะครับพอเข้ามาถึงจุดตรงนี้ได้นะครับมันก็จะ อย่างที่ผมบอกไปก็จะเหมือนว่าวนะครับมันก็จะลอยอยู่นะครับยังไม่ตกลงมาแล้วก็ยังไม่ลอยไปไหนอะไรเงี้ยเออนะครับก็ <coughs> ก็เรียกว่าชื่นชมนะไม่ไม่ได้อวยนะครับผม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 ก็จะเคยพูดหลายๆคลิปแล้วนะว่านักร้องหลายๆท่านเนาะมีความสามารถทุกคนเลยนะครับผมผมเองนะผมก็ร้องเพลงนะทุกคนอืมผมก็เคยผ่านกันเป็นนักร้องนักร้องร้านอาหารนักร้องคาเฟ่อ่าซึ่งผมอะเอ่อไม่ได้ ก็ไม่ได้เป็นคนที่เสียงดีเสียงอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เออก็ร้องได้นั่นแหละ ในในคลิปผมก็ผมก็เคยร้องเล่นๆก็มีร้องจริงจังก็มีนะครับแต่ว่าพันเนี้ยเราไปร้องประกวดไม่ได้หรอกนะครับเพราะเราไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้น คือคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงประกวดเนี่ยมันต้องแบบ มันต้อง ฝึกฝนฝึกปรือต้องขยันนะครับแกะเพลงนะครับเอ่อ ไม่ใช่ว่าร้องได้แต่เฉพาะ แนวเดียวอย่างเดียวไม่ใช่นะครับอืม มัน คนที่ว่าเขาร้องได้หลายๆแนวเนี่ยอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยเขาก็ร้องได้หลายๆ หลายๆแนวหลายๆบุคคลที่นักร้องดังหลายๆท่านที่เขาเอาเอามาร้องนะครับเขาก็จะเก็บ <coughs> รายละเอียดนะครับซึ่ง การ ใช้วิธีการร้องเพลงของน้องต้นข้าวมันก็จะเป็นแบบว่า ธรรมชาติออกธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำเสียงในการขึ้นเสียงสูงลงเสียงต่ำนะครับฟังดูแล้วมันเพลิดเพลินนะครับมันฟังแล้วมันสบายใจนะครับคอมเมนต์คุณพี่หลายๆท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเออฟังน้องต้นข้าวเนี่ยรู้สึกว่าเราได้กลับมาฟังเพลงลูกทุ่งภาคกลางลูกทุ่งไทยภาคกลางเต็มๆอีกหนึ่งครั้ง อันนี้คือความจริงนะครับ อันนี้คือความจริงใช่ครับผม แต่ว่าอย่าลืมว่าไม่ใช่ว่าน้องต้นข้าวอย่างเดียวนะหลายๆน้องหลายๆคนนะครับที่ผมเคยเอ่ยไปนะครับ หลายๆคนก็ทำได้ดีนะแต่ว่าเผอิญว่าช่วงนี้เป็นช่วงของน้องต้นข้าวไงนะครับที่ซึ่งเขา เอ่อ เข้าไปประกวดร้องเพลงในรายการเงี้ย ศึกวันดวลเพลงชิงทุนเงี้ยนะครับพอดีช่วงนี้ก็งานรับเชิญก็ค่อนข้างเยอะพอเนี่ย พอเนี่ยประสบการณ์เยอะนะครับประสบการณ์มากขึ้นแล้ว อืมนะครับมีงานรับเชิญเยอะขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรก็พอนี้ก็จะเกิดความแข็งแกร่งนะครับ อ่าก็เหมือนมีดอะรับนะครับมีดรับมันก็คมนะรับทุกวันทุกวันก็คมนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้อง การใช้เสียง การปฏิบัติตัว การอยู่บนเวทีการพูดการคุยกับ เอฟ ซี กับแฟนเพลงนะครับการให้ความเคารพนับถือนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะครับพิธีกรต่างๆนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับผมที่ผมได้คุยนอกนอกรอบกับพี่ศักดิ์นะนะครับพิธีกร ของพี่พึ่งพุ่มพวงนะครับ สิ่งที่สำคัญของนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับ นักร้องใหม่ ตัวนักร้องเองอ่ะไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวนักร้องเองเนี่ยนะครับ ก็คือให้ความเคารพนับถือทุกๆคนอยากให้ อาจงอาจารย์นักดนตรีเนี่ยที่เล่นดนตรีนะครับ ผมเห็นหลายท่านเลยสวัสดีหลายคนนะนักร้องสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพิธีกรนู่นนี่นั่นนะแต่ อย่าอยาก อยากให้บุคคลใกล้ชิดนะครับอืมให้ความเคารพนับถือกับบุคลากร ที่อยู่บนเวทีด้วยนะครับผมก็ เจอพิธีกรหรือเจออะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ก็ อย่าง ย่าน้องต้นข้าวเงี้ยนะครูนิวเนี่ยเขา เจอใครเจอพิธีกรเจอใครเขาก็ยกมือไหว้ทุกๆคนแล้วก็เเป็นกันเองเนี่ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เเขาก็จะรู้วงในอ่ะเขาเห็นนะครับเขารู้ว่าคนไหน ให้ความเคารพนับถือหรืออะไรไม่ใช่ว่าเออ อันเนี้ยเอาประสบการณ์จริงจากผมเลยดีกว่าอืมผมก็ไม่ได้อยากไปเอ่ยถึงใครนะ ผมเคย ผมอะอยู่กับพี่นางมา ค่อนข้างหลายปีนะพี่นางสิริพรอำไพพงษ์เนี่ยนะครับหกเจ็ดปีนู่นแหละ เจ็ดปีถึงแปด นะครับคราวนี้คือ ตัวผมเองอะกับพี่นางเนี่ยก็คือไม่ได้คือเจอกันก็ให้เกียรติกันครับแต่ว่า ก็ ผมไม่อยากให้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรคนคนสนิทแบบ เออ กัน แฟนเพลงหรือกัน คนกันเองอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะครับ เออ แค่นั้นพอนะ เอาแค่นั้นพอนะอันนี้คือมันเป็น เรื่องเมื่อเมื่อก่อนในอดีตนะ นะครับ แต่ว่าส่วนตัวนักร้องเองเขาก็สบายๆกันเองนะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอืม อ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องน้องต้นข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณ เอฟ ซี น้องต้นข้าวขอบคุณ เอฟ ซี บอยซังขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆทั่วสารทิศทั่วโลกนะครับขอบคุณ ทุกไลค์กดไลค์นะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับโอ้ยยอดวิวปังมากนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ